ทุกวันอังคาร 5 ทุ่มครึ่งมาเปรี้ยวซ่าและหรรษาไปกับมีแอมและหนูนิ่งนิ่งที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับสัตว์เลี้ยง
รอบตัวเราเนี่ยมีแต่ไอหมอกบนภูเขาสวยๆแบบนั้น แบบนั้น แบบนี้
ใน The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ถ้าอยากพาลูกๆสี่ขาไปเปรี้ยวซ่า แนะนำว่าต้องดูนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนูนิ่งนิ่งมาแล้วค่ะ
โอ้ยร้อนไหม แน่ใจเหรอว่าที่เราอาศัยกันอยู่นี้เรียกว่าโลก มีก็ร้อนแต่มีต้องพัดให้หนูก่อนใช่ไหม ขนแน่นกว่า ทำไมมันร้อนขนาดนี้อะลูก ขนาดนิ่งๆนี่คือเจอแอร์ไป2ตัวพัดลมอีกหนึ่งยังแหกมีไม่มีเบิ้ลให้แล้วนะคะพัดลมได้แค่ตัวเดียวนะคะ โอเคใครถือรีโมท ใครถือรีโมทแอร์ เปิดเพิ่มเร่งแอร์ให้หน่อยเราจะมาโลกร้อนกันแป๊บหนึ่งขอ21องศาพัดลมเทอร์โบ พอโอเคพี่เขาไปเปิดแอร์ให้ไม่เหวี่ยงไม่วีนเข้าใจไหมฮะ ไม่เหวี่ยง เนี่ยเขาบอกว่าหน้าร้อนหมาจะเป็นบ้า ผมจะเป็นบ้าก่อนหมาแล้วเนี่ยโอเค เร่งแอร์ยัง
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All
ขณะนี้ได้เวลา ปล่อยข้าวคั่ว ปล่อยเจ๊บัวไปขี้ไปเยี่ยว แล้วระหว่างที่ปล่อยเจ๊บัวไปขี้ไปเยี่ยว หันหลังได้แป๊บเดียว เราได้ปลาสายพันธุ์ใหม่ครับ ขณะที่ <laughs> ตอนนี้เหนื่อยมากเฮ้ยอุตส่าห์รีบวิ่งมาดูบ่อ เราได้เจอปลาสายพันธุ์ใหม่กำลัง นอน นี่ไม่รู้ว่าขึ้นอืดหรือยัง บ่อก็ยังไม่ได้ล้างสะอาดเลย เพิ่งจะเพิ่มน้ำเพิ่มอะไรเข้าไป เพิ่งจะดูดขี้ปลาดูดอะไรออกมา ตัวนู้นปลาพันธุ์นี้แม่ไม่เอาเด้อ
คาดว่าน้องหมาหลาย ๆ บ้านค่ะ คงมีวิธีคลายร้อนเหมือนน้องหมาบ้านนี้ใช่ไหมคะ มีบอกเลยว่า ดูแบบนี้นะนางคงชอบมากเล่นสนุกมาก ส่วนนิ่งๆ <laughs> นิ่งๆนะคะ เขาก็มีวิธีของตัวเองเหมือนกัน แบบนี้ เอาน้ำแข็งโปะหัวเหมือนลดไข้ไปในตัว ว่าแต่หน้าร้อนแบบนี้ค่ะ ผู้ปกครองหลาย ๆ บ้านค่ะ หาวิธีการตั้งรับหน้าร้อนให้น้องหมาแบบไหนบ้างคะ อย่าได้รอช้า เสียงสองของนิ่ง ๆ รออยู่ค่ะ โอเค นิ่ง ๆ เสียงหนึ่งฟังไม่รู้เรื่องหก ต้องใช้เสียงสอง
ช่วงเรื่องนอกกรง เข้าสู่ภาวะร้อนตัวแม่กันอย่างเต็มตัว เรื่องนอกกรงสัปดาห์นี้ เลยมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสิ่งที่ควรทำสำหรับการดูแลน้องหมาในหน้าร้อน เริ่มกันที่ควรจัดระเบียบโซนพักอาศัยของน้องหมาให้อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมโล่งโปร่งสบาย มีลมถ่ายเทสะดวก และควรหลีกเลี่ยงแสงแดดให้มากที่สุด พร้อมกับทำความสะอาดกรงของน้องหมา เพื่อชะล้างฝุ่น ซึ่งจะช่วยให้ลมสามารถผ่านช่องมุ้งลวดระบายความร้อนให้กับน้องหมาได้ดีขึ้น ลำดับต่อไป ให้วางน้ำสะอาดทุกจุดทั่วบ้าน เพื่อให้น้องหมาได้เดินมากินได้ง่ายขึ้น เพราะในช่วงหน้าร้อน ร่างกายของน้องหมาจะสูญเสียน้ำมากกว่าปกติ การให้น้องหมากินน้ำบ่อยๆ จะช่วยลดอุณหภูมิในร่างกาย ลดโอกาสเสี่ยงภาวะขาดน้ำ กระชุ่มกระชวยขึ้น ตื่นตัวมากขึ้น และผ่อนคลายลงค่ะ
นิ่งๆ กินแล้ว รบกวนอย่าขย้อนลูก เดี๋ยวมีรู้สึกว่าหนูจะได้ความทรมานมากกว่าความสดชื่นนะคะ โอกะ
อีกวิธีหนึ่งคือ แปรงขนช่วยระบายความร้อน ไม่ว่าน้องหมาจะมีขนสั้นหรือขนยาวหนาสองชั้น ต่างก็ต้องได้รับการดูแล แปรงขนให้อย่างสม่ำเสมอ โดยปกติแล้วในช่วงหน้าร้อน ร่างกายของน้องหมาจะใช้กระบวนการระบายความร้อนที่อยู่ในร่างกายออกมา ผ่านทั้งปาก ลิ้น อุ้งเท้า รวมถึงการผลัดขน ซึ่งถือเป็นกระบวนการทางธรรมชาติที่ช่วยรักษาอุณหภูมิร่างกายของน้องหมา ไม่ให้สูงเกินไปนั่นเอง
ขนจริง ไม่อิงเอ็กซ์ตร้าค่ะ เมื่อไหร่ขนจะหยุดร่วงล่ะ จะเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว เมื่อไหร่หน้าร้อนจะหมดสักที
มาถึงวิธีตั้งรับสุดท้าย ผู้เลี้ยงต้องสังเกตพฤติกรรมน้องหมาอย่างใกล้ชิด ทั้งเรื่องการกินว่าน้องหมาทานอาหารได้เป็นปกติเหมือนเคยหรือไม่ หรือน้องหมามีอาการเครียด เช่น กัดแทะข้าวของหงุดหงิด เก็บตัว หรือแสดงอาการเหนื่อยหอบ น้ำลายไหล กระวนกระวายหรือเปล่า เพราะอาการเหล่านี้เป็นสัญญาณที่เริ่มบอกว่าน้องหมารู้สึกไม่สบายตัว และอาจเป็นต้นเหตุที่จะทำให้น้องหมาเป็นโรคลมแดด หรือฮีทสโตรกได้ค่ะ
เครียดไหม กระวนกระวายไหม มีปะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือให้สังเกตเรื่องของพฤติกรรมว่าน้องหมามีการกินที่ปกติหรือเปล่า เรื่องกินนี้ไม่มั่นใจเลยอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาช่วยกันสังเกตค่ะว่านิ่งๆเนี่ยมีอาการกินแบบปกติหรือว่าลดลงหรือเปล่า
ทุกวันอังคาร 5 ทุ่มครึ่งมาเปรี้ยวซ่าและหรรษาไปกับมีแอมและหนูนิ่งนิ่งที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับสัตว์เลี้ยง
รอบตัวเราเนี่ยมีแต่ไอหมอกบนภูเขาสวยๆแบบนั้น แบบนั้น แบบนี้
ใน The Animal ลันลาคนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ถ้าอยากพาลูกๆสี่ขาไปเปรี้ยวซ่า แนะนำว่าต้องดูนะคะ
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะมีกับนิ่งๆเราไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะคะเพราะว่ายังอยู่ในช่วงของปลายปลายเทศกาลบวกกับอากาศที่ร้อนแรงมีรู้สึกว่ามีไหวอ่ะมีสู้ นิ่งๆก็ไม่สู้ใช่ไหมคะเพราะเรื่องสุขภาพของหนูสำคัญที่สุดเลยคือ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเรามาต่อกันกับเมื่อเบรกที่แล้วค่ะที่มีบอกว่า เครียดไหม กระวนกระวายไหม มีปะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือให้สังเกตเรื่องของพฤติกรรมว่าน้องหมามีการกินที่ปกติหรือเปล่า ว่าแล้วฟริง นี่เลย อาหารเม็ดของหนูนิ่งนิ่งอาหารหลักประจำวันค่ะ อ่ะว่าแล้วกินเลยค่ะลูก หุย หุย เฮ้ย นิ่งนิ่งหนูเบื่อ นิ่งนิ่งหนูไม่กิน อุ้ยนิ่งนิ่งไม่กินนะคะอุ้ยผุยจริงด้วยอุ้ยตายแล้ว อ๋อ นิ่งนิ่งต้องมีอาการผิดปกติแน่ๆเลยเอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวมีนะคะจะลองจัดเซตอาหารชุดใหญ่เต็มไปด้วยประโยชน์เต็มๆให้หนูนิ่งๆนี่คะดูสิว่านางจะกินหรือเปล่าฟริง และนี่คือพืชผักทั้งหมดนะคะเต็มไปด้วยประโยชน์แบบแน่นๆนิ่งๆลูกหนูต้องกินนะคะ รู้ไหมคะเพราะว่าถ้าหนูไม่กินเนี่ยเดี๋ยวมีเนี่ยจะจิตตก แบบทั้งอากาศความร้อนแล้วมาบวกหนูไม่กินอีกโอ้โหมีเครียดตายแน่ๆเลย ทุกคนคะเราไม่ได้แค่มาดูหนูนิ่งๆรับประทานกันอย่างเดียวเท่านั้นในระหว่างที่เราให้หนูนิ่งๆกินนะคะมีก็จะมาอธิบายถึงสรรพคุณให้ฟังด้วยนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่านิ่งๆจะกินหรือเปล่าเริ่มที่ อะไรดีนะ ติ้งตงนิ่งๆทำตัวไม่อยากกินบ้างก็ได้ค่ะลูกค่ะ นิ่งๆนี่สรุปหนูปกติใช่ไหมคะอยากกินใช่ไหมคะถ้าหนูอยากกินแปลว่าหนูปกติถ้าหนูปกติแปลว่าหนูไม่ต้องกิน โอเคไหมอ๋อไม่ได้เหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวน่าจะคว่ำซะ อ่ะงั้นเรามาเริ่มกันที่อะไรที่มีคลอโรฟิลสูงๆนะคะนั่นก็คือคะน้า ผักคะน้าค่ะ
ผักใบเขียว ก้านอวบเรียวที่ทุกคนรู้จัก เป็นผักอีกหนึ่งชนิดที่มีวิตามินซี ถ้าบ้านไหนอยากให้น้องหมาได้รับทาน แนะนำให้ปรุงสุกเสียก่อนนะ
นิ่งๆต้องไม่กินแน่เลยอ่ะเพราะว่า กลิ่นไม่ค่อยจะลงเลยอ่ะ เอามา ลองห้ามคายออกมานะ อุ๊ย ดูอร่อย อุ๊ย สบายใจ ลูกสาวกินได้แม้กระทั่งผัก เคี้ยวไม่ได้กัดไม่ออกด้วย กัดนางกัดไม่ขาดนี่ฟันห่างหรืออะไรต้องดัดฟันนะเราเนี่ย อุ้ยเห็นนิ่งๆกินได้มีก็ดีใจ อ่ะแล้วถ้าเธอกินพืชผักได้แล้วอาหารเม็ดใครจะกิน เปิดแล้วเสียดาย อ่ะนิ่งๆกินผักได้ มีก็กินอาหารเม็ดแทนแล้วกัน ทีนี้เราจะมาต่อกันด้วย กะหล่ำปลี
ผักอีกหนึ่งชนิด เมื่อน้องหมาได้ทานเข้าไปแล้ว จะช่วยเพิ่มความสุขความเพลิดเพลินมากขึ้นค่ะ
ลองดูนะลูกว่าจะรสชาติเป็นไง เฮ้ย กะหล่ำปลีนางก็กินค่ะ ดู enjoy ด้วยนะจ๊ะ โอ้ย กรกรักโอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาพอก่อนนะพอก่อนพอก่อน พอก่อน สองชิ้นนี้แล้วนะคะคะน้ากับกะหล่ำปลีค่ะ มีคิดว่าจากที่เราสังเกตไปสองอย่างน่าจะปกติแล้วไหม งั้นเราไม่ต้องให้ลองแล้วเนาะ ไม่ได้เหรอ ปกติไหม ฮะ เอาไม่ปกติ มาเรามาเริ่มอย่างที่3กันค่ะ อย่างที่3เป็นอะไรดี มาต่อด้วยแบบผักสีเหลืองเลยไล่เฉดนะคะ นั่นก็คือกะหล่ำดอกค่ะ นางจะกินไหม เหลือแค่นี้ทุกคนเอาเป็นว่าก็น่าจะปกติแล้วไหมคะ ไม่ปกติเหรอ ปกติ ไม่ปกติ มีคิดว่าปกติมาก นางบอกว่าไม่ปกติค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีอีกหนึ่งชนิดให้นางลองทดสอบค่ะ อันนี้เป็นผักแบบสด ไม่ต้องผ่านการลวกให้เหี่ยวแต่อย่างใด สีสันจัดจ้านมากทุกคน นี่เลย
ว้าว แครอทเป็นผักอีกหนึ่งชนิดที่เหมาะกับสุนัขที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก เพราะมีใยอาหารสูง นอกจากนี้ยังช่วยทำให้สุขภาพในช่องปากของสุนัขดีขึ้นอีกด้วย
แครอทจริงๆแล้วเป็นอาหารของสัตว์เช่นกัน แต่คือเป็นอาหารของน้องกระต่าย ว่าแต่น้องหมา จะกินได้เหรอ เราลองให้นิ่งๆกินกันดีกว่า ดูกรอบกว่ากระต่ายกินอีกค่ะ แครอทสามารถขัดฟันให้น้องหมาได้อุ๊ย นิ่งๆดูอร่อยมาก ส่วนอาหารเม็ดนิ่งๆ คงเป็นไม่ ราคาไม่เบาเลยเสียดาย มีคิดว่านิ่งๆไม่น่ามีภาวะของการเป็นโรคใดๆ ปกติไหมลูก ไม่ปกติหรอ มีว่าไม่ปกติจริงๆ เห็นด้วย ใกล้บ้าน วัคซีนก็ฉีดครบ เหวี่ยงไร้เหตุผล อ่ะลอง
ทุกวันอังคาร 5 ทุ่มครึ่งมาเปรี้ยวซ่าและหรรษาไปกับมีแอมและหนูนิ่งนิ่งที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับสัตว์เลี้ยง
รอบตัวเราเนี่ยมีแต่ไอหมอกบนภูเขาสวยๆแบบนั้น แบบโน้น แบบนี้
ใน The Animal ลันลาคนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ถ้าอยากพาลูกๆสี่ขาไปเปรี้ยวซ่า แนะนำว่าต้องดูนะคะ
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All
ลาปากตั้งแต่ช่วงที่แล้ว จนเลยเถิดมาถึงช่วงนี้ ก็เพราะภาวะจิตตกของมี่แอม ที่กลัวหนูนิ่งๆ จะมีภาวะของการเป็นโรคลมแดด
ให้สังเกตเรื่องของพฤติกรรมว่าน้องหมามีการกินที่ปกติหรือเปล่า
โถโถโถ เห็นกินได้ กินยับขนาดนี้ ก็น่าจะพอได้แล้วมั้ง แต่ไหนๆ ยังมีผักผลไม้ที่ยังเหลืออยู่ แถมมีประโยชน์กับสุนัขอีกต่างหาก ลองมาดูกันสิว่า จะมีอะไรที่เป็นประโยชน์กับสัตว์เลี้ยงอีกบ้าง
ตอนนี้เราลองมาดูประเภทของผลไม้กันดูบ้างนะจ๊ะ ผลไม้ที่มีใจนิ่งๆลอง อย่างแรก เอาง่ายๆเลย เอากล้วยก่อน
หวีสีเหลือง หอม หวาน ที่มากไปด้วยคุณค่า และสารอาหารมากมาย เพราะนอกจากจะให้วิตามินที่สูงแล้ว กล้วยบางชนิด เช่น กล้วยน้ำว้า ยังมีโปรตีน กรดอะมิโน และอื่นๆ ซึ่งมีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโต และการเจริญวัยอีกด้วย
นี่ กล้วย นิ่งๆลองกินดูว่าปกติไหม เหมือนมายากล เสกของหายเดวิดคัปเปอร์ฟิลด์ก็ยังแพ้ ผักก็มาหายทุกสิ่งผลไม้ก็ไปแล้วอีกหนึ่งปกติชัวร์ทำไมซอยขาทีเครียดเหรอ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย มีว่าอาหารไม่ช่วยอ่ะนิ่งๆดูเหมือนจะเป็นบ้าไงก็ไม่รู้ ต้องไม่ใช่ต้องรอให้รักษาแบบนี้แล้วล่ะผิดวิธี อ่ะ เรามาต่อกันที่ แอปเปิล เนี่ยนะคะจริงๆแล้วน้องหมารับประทานได้แต่ว่าต้องเอาเม็ดออกว่าเม็ดเป็นอันตรายกับน้องหมามากๆห้ามให้เขารับประทานทั้งลูก
ถูกแล้วค่ะ เพราะน้องหมากินส่วนนั้นไม่ได้ เดี๋ยวร่างกายจะเกิดปัญหา ซึ่งประโยชน์ของแอปเปิลมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับสุนัขค่ะ
Are you okay? Oh, you not okay เหรอ โอเค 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 รู้แล้วว่าไม่โอเคอ่ะ ต้องกินใช่ไหม เรามาต่อกันเลย แคนตาลูป
ผลไม้ย่อยง่ายที่เต็มไปด้วยวิตามิน A วิตามิน B6 วิตามิน C และเบต้าแคโรทีน ซึ่งมีส่วนช่วยในการป้องกันโรคต้อกระจกค่ะ
โอ้ยเคี้ยวก่อนเดี๋ยวติดคอ มีว่าผลไม้รักษาไม่ได้สิ่งที่รักษาได้คืออะไร ฉีดยาพิษสุนัขบ้าก่อนโอ้โหน้ำลายมาด้วยน้ำลายโดนเป็นพิษสุนัขบ้าหรือเปล่า มีเป็นบ้าแทนเลยไงโดนน้ำลายเหลืออีกหนึ่งอย่างสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือ กีวีจริงๆกีวีนะคะเป็นอาหารที่มีโปรดมาก สรุปแบบรวดรัด โลกมี ปกติดี อย่าได้วิตกจริตใดๆนะคะอีมี ดูจากการกินขนาดนี้แล้ว มีนี่แหละค่ะที่ไม่ปกติสมควรเอาแขนไปรักษาด่วน เกรงว่าเป็นพิษสุนัขบ้าได้มีรอยถลอกเต็มแขนไปหมดเลยนะคะคิดว่าต้องไปหาคุณหมอด่วนเลยแล้วก็ไปผ่านการฆ่าเชื้อด้วย มีรอยถลอกและรอยน้ำลาย ทุกคนคะหน้าร้อนขนาดนี้อย่าลืมสังเกตน้องหมาตัวเองนะคะว่ามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าน้องหมาค่ะสามารถเป็นโรคได้ถึง2โรคค่ะโรคแรกคือโรคของ heat stroke ค่ะนั่นก็เกิดจากความร้อนร้อนมากๆยิ่งน้องหมาที่ขนเยอะๆนะคะส่วนอีกหนึ่งโรคค่ะนั่นก็คือ โรคของพิษสุนัขบ้า โรคนี้นะคะจะเกิดขึ้นกับน้องหมาตอนหน้าร้อนเช่นกัน อาการที่เป็น น้องหมาก็จะมีความคลั่งๆ ตาลอยๆโวยวายโวยวาย นี่เป็นปะเนี่ย
ทุกวันอังคาร 5 ทุ่มครึ่งมาเปรี้ยวซ่าและหรรษาไปกับมีแอมและหนูนิ่งนิ่งที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับสัตว์เลี้ยง
รอบตัวเราเนี่ยมีแต่ไอหมอกบนภูเขาสวยๆแบบนั้น แบบนั้น แบบนี้
ใน The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ถ้าอยากพาลูกๆสี่ขาไปเปรี้ยวซ่า แนะนำว่าต้องดูนะคะ